สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันเหมือนเดิมครับ เรื่องของ Facebook ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็เชียร์มาสะใจครับถ้าใครสนใจก็สามารถ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ฝากกันด้วยนะฮะทั้ง3ลิงก์ด้านล่างนะครับ โอเคมาเริ่มต้นกันมีประเด็น อย่างไรมาสรุปกันบ้างพูดคุยกันบ้างนะครับเกี่ยวกับสโมสรแมนยูเรา เรื่องแรกครับก็มีรายงานออกมาจาก Manchester Evening News นะครับหรือว่า MEN นะฮะ สื่อท้องถิ่นของเมืองแมนเชสเตอร์ ได้มีการระบุกันออกมาครับว่า เอริก เทนฮากเนี่ยกำลังมีการพิจารณาหลายๆตัวเลือกที่ มีเรื่องของคุณสมบัติที่ดีพอในการเสริมทัพในช่วงมกราคมนะครับ ตำแหน่งหลักๆเนี่ยก็ประกอบไปด้วยในตำแหน่งแบ็คขวา แล้วก็ศูนย์หน้านะครับซึ่งคาดว่าน่าจะมีการเสริมทัพหรือว่า ได้รับการพิจารณาเป็นพิเศษเกี่ยวกับ2ตำแหน่งนี้ในช่วงมกราคมนะครับ ซึ่งในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ย เราทราบกันมาเป็นอย่างดีอยู่แล้วเนาะว่าคือจริงๆแล้วเนี่ยเอริก เทนฮากมีความต้องการตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแล้วนะครับ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยก็ยังไม่ได้ก็ต้องเลื่อนมาก่อนนะครับ ส่วนตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ยการไปของโรนัลโดครับทำให้แมนยูก็ต้อง มีการหาศูนย์หน้าหรือว่าแนวรุกเข้ามาเพิ่มเติมเป็นการทดแทนกันไปนะครับ ซึ่งนอกเหนือจากนั้นครับมีข้อมูลเพิ่มเติมอีกนะครับว่าเอริก เทนฮากเนี่ยแน่นอนว่าเรื่องของการมองหาศูนย์หน้าเนี่ย คือมันก็มีหลายรูปแบบนะครับก็คือ การซื้อแบบถาวรไปเลยหรือว่าการซื้อ หรือในรูปแบบการยืมตัวแล้วกันนะครับแบบระยะสั้นนั่นแหละนะ ซึ่งมันก็มีโอกาสที่จะเป็นการดึงตัวมาแบบระยะสั้นมันมีโอกาสเกิดขึ้นได้นะครับแล้วก็ รอไปในช่วงซัมเมอร์ก็คอยไปซื้อทีเดียวแบบถาวรทีเดียวหาตัวที่แบบครบทุกองค์ประกอบนะครับเพราะว่าในช่วงมกราคมเนี่ย มันมีหลายๆปัจจัยนะครับที่ทำให้แมนยูเนี่ยซื้อนักเตะเกรด A เนี่ยค่อนข้างยากนะครับทั้งเรื่องของเม็ดเงินด้วยนะครับแล้วก็ เวลาเนี่ยมันก็น่าจะไม่มากพอแหละที่จะมีการวิเคราะห์เจาะลึกเกี่ยวกับตัวเลือกที่เอริก เทนฮากแล้วก็แมนยูต้องการนะครับ นี่คือข้อมูลเบื้องต้นก่อนนะครับ ส่วนเรื่องของเกี่ยวกับตำแหน่งอื่นมันก็มีประเด็นออกมาเหมือนกันอย่างเช่นตำแหน่งแบ็คขวาที่ มีการเกริ่นไปเมื่อกี้นี้นะฮะว่าถ้าเกิดทางแมนยูเนี่ย ไม่สามารถมองหาแบ็คขวารายใหม่เข้ามาได้เนี่ยนะฮะ ก็มีโอกาสที่แมนยูจะใช้อีก option หนึ่งก็คือการเรียกนักเตะในตำแหน่งแบ็คขวาเนี่ยกลับมาจากการยืมตัวนะครับแล้วก็ ในตำแหน่งอื่นด้วยอย่างเช่นแนวรุกเนี่ยมีในรายของฮันนิบาลเบสบี้ ที่ไปยืมตัวมานะครับแล้วก็มีอามาด เดียโลที่ไปยืมตัวแล้วก็ผลงานดี ซึ่งทั้ง3คนเนี่ยมีออปชั่นการดึงตัวกลับนะฮะถ้าเกิดทางสโมสรต้องการ แต่ในรายของแนวรุกเนี่ยในมุมมองผมนะ คือผมมองว่าเอริก เทนฮากไม่น่าจะเรียกกลับนะครับแต่ในตำแหน่งแบ็คขวาถ้าเกิดมองหาแบ็คขวารายใหม่ไม่ได้ก็มีโอกาสที่จะ ดึงในรายของอีธานแลดนี่แหละกลับมาใช้งานกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่มีการลองใช้มาแล้วตั้งแต่ช่วงซีซั่นนะครับแล้วก็ปล่อยไปนะฮะแล้วก็ตอนนี้ถ้าเกิด วันพิซาก้าออกไปนะครับแล้วก็ซื้อไม่ได้ก็ต้องใช้ออปชันแบบนี้นะครับแต่ก็ต้องรอดูกันตามลำดับนะฮะลำดับแรกมองหาก่อนนะครับเกี่ยวกับแบ็คขวารายใหม่ ไม่ได้ก็ต้องมีการใช้ตัวเลือกที่มีอยู่นะฮะทรัพยากรที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นการดึงตัวกลับหรือ พวกบรรดาดาวรุ่งที่พร้อมใช้งานก็มีเหมือนกันนะครับก็ รอติดตามกันครับการดึงมาก็มาสนับสนุนเดียโกดาโลนั่นแหละนะครับเพราะว่าเราทราบกันดีว่า ดาโลเนี่ยโดนใช้งานหนักจนเกินไปนะครับก็ต้องมี backup กันบ้างหรือว่า ตัวหมุนเวียนกันบ้าง พอพูดถึงเดียโกดาโลครับก็มีประเด็นเกี่ยวกับเดียโกดาโลออกมาครับเกี่ยวกับบทสัมภาษณ์ของเดียโกดาโลที่ มีการพูดถึงเอริกเทนฮากนะครับ ดาโลเนี่ยก็มีการให้สัมภาษณ์ว่าความมั่นใจที่เอริกเทนฮาก มอบให้กับผมเนี่ยทำให้เห็นถึงผลลัพธ์จากความทุ่มเทในการทำงานอย่างหนักมาโดยตลอดนะครับซึ่งผมมีความตั้งใจที่จะตอบแทนเขาอยู่แล้วนะครับความมั่นใจที่เขามอบให้ผมตั้งแต่เริ่มต้นซีซั่นมันมีพื้นที่ให้พัฒนาอีกมากมายภายใต้การคุมทีมของเอริกเทนฮาก เขาเป็นผู้จัดการทีมที่ต้องการรีดศักยภาพของทางนักเตะออกมาให้ได้มากที่สุดนะครับนี่คือแนวทางการทำงานที่ผมเนี่ยชอบมากๆดังนั้นเนี่ยผมคิดว่าทุกอย่างเนี่ยมาดูลงตัวแล้วนะครับ แล้วก็ช่วยผมเนี่ยได้มีความรับผิดชอบมากขึ้นในการพัฒนาฝีเท้าแล้วก็เป็นนักเตะที่ดียิ่งขึ้นมากกว่าเดิมอีกด้วยนะครับ ส่วนประเด็นอื่นๆครับที่โยงไปในเรื่องของเฟรงกี้เดยองครับ เดยองก็ได้มีการโยนยิงคำถามอีกแล้วนะครับเรื่องของเกี่ยวกับอนาคตนั่นแหละก็เป็นคำถามเกี่ยวกับเรื่องของการย้ายไป Manchester United เดยองให้คำตอบแบบเดิมครับก็คือตอนเนี้ยเขาอยู่ในการแข่งขันฟุตบอลโลกแล้วก็เขาเนี่ยไม่ขอพูดเกี่ยวกับ ฟุตบอลที่เกี่ยวข้องกับทางสโมสรซึ่งการสัมภาษณ์รอบนี้ก็เป็นการบอกปัดเหมือนเดิมแหละนะครับไม่ได้แบบบอกตามตรงนะฮะแต่ที่มันผ่านมาเนี่ยนะครับเจ้าตัวก็ยืนยันมา 4-5 รอบหรือว่าอาจจะมากกว่านั้นอยู่แล้วนะฮะว่าเขาเนี่ยไม่สนใจย้ายออกจากทีมนะครับเขายังแฮปปี้ดีกับทางบาร์เซโลนานะครับ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับมิดฟิลด์ที่แมนยูมีข่าวนะครับก็คือมาตินซูเบเมนดี้นะฮะเป็นมิดฟิลด์เชิงรับของเรอัลโซซิดัด ซึ่งถือว่าเป็นมิดฟิลด์ที่แมนยูไม่ควรมองข้ามแล้วก็ซูเบเมนดี้เนี่ย เป็นมิดฟิลด์ที่น่าสนใจอีกคนหนึ่งนะครับ การดึงซูเบเบนดี้มาหรือว่าแมนยูกำลังมีข่าวเชื่อมโยงเนี่ยนะฮะซึ่งอาจจะพูดกันได้ว่าการดึงนักเตะรายนี้เข้ามาอาจจะเป็นการแทนที่เฟร็ดหรือเปล่า ตามรายงานของเดอะการ์เดียนที่มีการระบุกันออกมาก่อนหน้านั้นว่าทางเอริกเทนฮากเนี่ยก็พอใจในตัวของเฟร็ดอยู่พอสมควรแต่ดูเหมือนว่าศักยภาพภาพรวมเนี่ยไม่น่าจะเหมาะกับการนำทีมของเขาแล้วก็อาจจะมีการปล่อยเฟร็ดเนี่ยออกจากทีมในช่วงซัมเมอร์ก็ได้หรือว่าหลังจากจบซีซั่นซึ่งในรายของมาร์ตินซูเบเวนดี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นนักเตะที่สามารถเข้ามาทดแทนเฟร็ดแล้วก็คาเซมิโร่ได้แบบระยะยาวนะครับ ในแง่ของโปรไฟล์เนี่ยมันแตกต่างจากเฟร็ดอย่างแน่นอนครับซูเบเวนดี้เป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะฮะแต่ว่าเขาก็มีความเก่งกาจแบบหลากหลายนะครับ หลักๆเนี่ยก็คือการบล็อกลูกยิงนะฮะซึ่งสถิติการบล็อกลูกยิงของซูเบเวนดี้เนี่ยนะฮะภาพรวมเนี่ยถือว่ามีสถิติที่มากกว่าผู้เล่นของเรอัล โซซิดาดทุกคนเลยในช่วงซีซั่นนี้ครับรวมไปถึงยังมีเรื่องของการที่เจ้าตัวเนี่ยมีประสิทธิภาพเกี่ยวกับการสกัดกั้นคู่แข่งนะครับแล้วก็มีการครอบครองบอลที่ดีนะครับ ตัวเนี่ยก็ไม่ได้สูงใหญ่แต่ว่ามีการปะทะเกี่ยวกับเรื่องของลูกกลางอากาศได้ดีเช่นเดียวกัน และก็จุดสำคัญก็คือพอเป็นมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยนะฮะก็จะมีเรื่องของสถิติการแย่งบอลคืนกลับมาให้กับทีมได้ดีเช่นเดียวกันด้วยนะครับ รวมไปถึงการ ครอบครองบอลก็เป็นมิดฟิลด์เชิงรับแต่ว่ามีการจ่ายบอลมีการครอบครองบอลที่ดีนะครับแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เจ้าตัวไม่ได้โดดเด่นอะไรมากนักก็คือเรื่องของการผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายนะฮะก็ต้องเข้าใจกันด้วยว่า เขาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์เชิงรับนะฮะคือผ่านบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายได้นะครับผ่านบอลลูกยากได้แต่ว่าไม่ได้แบบโดดเด่นสักเท่าไหร่หรอกนะครับเพราะว่าหน้าที่หลักๆก็คือการปัดกวาดให้กับทีมนั่นเองนะครับ แล้วก็ส่วนใหญ่แน่นอนครับว่าเป็นการ ป้องกันซะเป็นส่วนใหญ่เกี่ยวกับสถิติที่น่าสนใจของมาร์ติน ซูเบเมนดี้นะครับโดยเฉพาะสถิติการป้องกันในพื้นที่สุดท้ายเขาก็ทำได้ดีเหมือนกันนะ พื้นที่สุดท้ายของทีมนะไม่ใช่พื้นที่สุดท้ายของฝ่ายตรงข้ามนะครับ ซึ่งนี่ครับคือสิ่งที่มีการพูดถึงกันว่า มาร์ติน ซูเบเมนดี้เป็นตัวแทนของคาเซเมโร่ได้นะครับแบบระยะยาวนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเฟร็ดออกไปเนี่ยก็น่าจะเข้ามาแทนที่เฟร็ดได้แบบลงตัวนะครับอายุยังน้อยนะครับมีประสิทธิภาพค่อนข้างเยอะนะฮะ แล้วก็เรื่องของสไตล์การเล่นก็น่าจะเหมาะกับสิ่งที่เอริกเทนฮากต้องการอีกด้วยนะครับ ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยแมนยูก็จะว่าไปแล้วเนี่ยมิดฟิลด์ที่สามารถแทนที่คาเซเมโร่เนี่ยมันก็มีไม่เยอะนะฮะ ถามว่ามีไหมมันมีตัวเลือกแหละแต่ว่าคุณภาพเนี่ยมันแตกต่างจากตัวจริงอะอย่างเช่นเฟร็ดอย่างเงี้ยนะฮะมันก็ทดแทนคาเซเมโร่ไม่ได้สกอตต์แม็กโทมิเนก็ยังไม่สามารถทดแทนคาเซเมโร่ได้เหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นการซื้อนักเตะรายใหม่เข้ามาก็น่าสนใจอย่างมาร์ติน ซูเบเมนี่นั่นเองนะครับก็ รอติดตามกันนะครับแมนยูเพิ่งมามีข่าวนะฮะก็อาจจะมีการพิจารณาแบบจริงจังก็ได้ในช่วงหลังจากจบซีซั่นนะครับเป็นตัวเลือกที่น่าจะสมเหตุสมผลเช่นเดียวกันนะฮะสำหรับตัวเลือกนี้นะครับ ส่วนประเด็นเกี่ยวกับคริสเตียนพูลิซิชครับมีรายงานข้อมูลจากโรมาโน่ครับที่มีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการที่ แมนยูมีข่าวเชื่อมโยงกับพูลิซิชนะฮะ ทางโรมาโน่ให้ข้อมูลกันออกมาครับว่าพูลิซิชเนี่ยอยู่ใน list รายชื่อที่ Manchester United เนี่ยต้องการ ในช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมานะฮะแต่ว่า chelsea เนี่ยไม่ต้องการปล่อยเขาออกจากทีมในรูปแบบการยืมตัวในช่วงนั้นนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าอนาคตของนักเตะรายเนี่ยก็ขึ้นอยู่กับข้อเสนอดังกล่าวนะฮะที่จะมีทีมไหนก็ตามเนี่ยยื่นเข้ามาในตอนนี้สถานการณ์ยังเงียบอยู่นะครับแล้วก็คู่แข่งอย่างเช่นอาร์เซนอลเนี่ยก็ไม่น่าจะโฟกัสมาที่พูลิซิชซะเยอะจนเกินไปเพราะว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นข่าวกับมูดริชมากกว่าในช่วงมกราคมนี้ฮะหรือว่าในช่วงเวลาที่ผ่านมาส่วนแมนยูเนี่ยก็อย่างที่บอกกันไปครับเคยให้ความสนใจมันก็เลยมีโอกาสที่จะกลับมาให้ความสนใจอีกครั้งหนึ่งในช่วงตลาดกลางซีซั่น แล้วก็ส่วนที่มันอื่นก็น่าจะ ไม่ได้แบบมีอะไรแบบเป็นชิ้นเป็นอันสักเท่าไหร่นะครับหลักๆเนี่ยมันมี2ทีมตัวเต็งครับก็คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเราแล้วก็อาร์เซนอลนั่นเองนะครับ โอเคครับก็หมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจครับสำหรับคลิปนี้ ลากันไปก่อนใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ